สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีพฤษภในวันที่ 7 สิงหาคมถึง 13 สิงหาคม 2566 นะคะ สัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภนะค่อนข้างที่จะเป็นสัปดาห์ที่อึมครึมไพ่7ดาบ9ถ้วยแล้วก็4เหรียญนะคะไพ่บอกว่าอาทิตย์นี้นะการงานจะมีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไปค้นเจอทีหลังแล้วไม่ได้เตรียมตัวหรือเรื่องที่เราเก็บซ่อนเอาไว้เนี่ย ไม่มีใครมาค้นพบหรอกนะแต่ว่ามันกัดกินกัดกร่อนในใจของเราประมาณนึงนะคะเนี่ยไพ่บอกว่าเราต้องกลืนไปบางทีมันก็จะเป็นเรื่องบางเรื่องที่เรา จำเป็นต้อง ไม่พูดอะที่เงียบๆเอาไว้หรือซ่อนเอาไว้มันก็จะเป็นอาทิตย์ที่ครึมๆเจอใครก็พูดไม่ได้ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ก็จะเป็นอาทิตย์ที่อยู่คนเดียวเงียบๆนะคะแต่ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะมันเป็นแค่ความรู้สึกภายใน เป็นสัปดาห์ที่ไม่ค่อยได้ข้องเกี่ยวกับใครทำนู่นทำนี่ของตัวเองไปส่วนเรื่องการเงินก็ค่อนข้างที่จะอึดอัด เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีความคืบหน้าไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่เงินมีใช้แต่อยากจะใช้ตามใจตัวเองก็ไม่ค่อยได้ต้องรัดเข็มขัดหรือว่าอยู่เงียบๆนิ่งๆอ่ะเป็นสัปดาห์ที่ทำตัวเองนิ่งมากเราต้องบอกไว้ก่อนประมาณนี้นะคะแล้วก็แต่อีกอย่างหนึ่งไพ่บอกว่ามันได้ไพ่ปีศาจขึ้นมาไพ่ The Devil ขึ้นมาไพ่บอกว่าให้ระวัง การที่เราไปคุยไปพูดกับใครเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดก่อเกิดความเสียหายให้ระวังอารมณ์ตัวเองหนักๆเอาไว้หรือว่าระวังมันก็เป็นไปได้ด้วยไปฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างที่จะแรงมากับเราอยากจะให้นิ่งไว้เพราะถ้าเราระเบิดอาการหนักแน่นะคะให้ระวังอารมณ์ตัวเองหนักๆเอาไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณจะเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าจะทำอะไรนะคะที่ มันต้อง เรียกว่ามันแปลกผิดแปลกไปจากปกติอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังไว้ให้ดีทำได้ไหมไพ่บอกทำได้แต่ว่ามันอาจจะ มาด้วยวิธีที่ค่อนข้างเลือดสาดหรือค่อนข้างวุ่นวายมีปากเสียงอารมณ์ขุ่นมัวเป็นชัยชนะที่ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าเดือนนี้ขอให้อยู่นิ่งๆเงียบๆเอาไว้ในอาทิตย์นี้นะแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละแต่ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นนะคะก็ อย่าใช้อารมณ์นะอาทิตย์นี้ระวังสุขภาพตัวเองด้วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับกล่องเสียงพวกนี้นะคะอาจจะเจ็บคออย่างเงี้ยได้อ่ะ ส่วนเรื่องความรักเป็นยังไงความรักไพ่บอกว่ามันดูอึดอัดใจคนมีคู่ถึงจะอยู่ด้วยกันหรือยังไงไม่รู้แต่เหมือนไม่ค่อยได้มีก็เหมือนไม่มีไม่ค่อยได้เจอหน้าไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้ปรึกษาแล้วก็มีการระแวงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือปัญหาบางเรื่องเนี่ยมันปรับไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องจำยอมแล้วก็ยอมรับในปัญหานั้นนะคะส่วนคนโสดมีอาการอึดอัดไม่สบายใจไม่รู้ว่าเป็นยังไงใครเข้ามาก็ดูระแวงไปหมดเลยดูกังวลแล้วก็บางคนรู้สึกว่าอาทิตย์เนี้ยฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีคู่หรอกคนที่ฉันชอบเขาก็ไม่ชอบฉันอะไรเงี้ยมันจะเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่างแต่มันก็เป็นการดีเพราะเราจะอยู่กับตัวเองแล้วก็ พิจารณาดูแลตัวเองมากๆในอาทิตย์นี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ